ครับ พ้อกันคือเก่าครับกับสวนโสภาคำเกษตรผสมผสานเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาเบิ่งเงาะครับ อันนี้เป็นเงาะโรงเรียนนะครับเด้อ ปีนี้ก็ดกพอประมาณครับ นี่ครับ นี่ครับ เงาะพันธุ์โรงเรียนครับ ก็กำลังแล้วล่ะครับ กำลังสิแดงแล้ว นี่ก็เป็นทุเรียนเนาะครับเนาะ เป็นทุเรียนต้นนี้ยังเลยครับ ยังบ่ติดดอกเลยครับต้นนี้ครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งต้นที่มันติดดอกเป็นหน่วยเนาะครับเนาะ ที่หน่วยดกๆ ที่ผมถ่ายลงคลิปไปก่อนหน้านี้ครับ ต้นนี้ครับ ต้นนี้ ก็คือว่าต้นนี้ผมจ่งไว้ 18 หน่วยครับ จ่งไว้ 18 หน่วย เขาแตกยอดอ่อนครับ แตกยอดอ่อนมาเนาะ แตกยอดอ่อนมาก็เลยสลัดไปครับ เหลืออยู่สามหน่วยครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยัง หาความรู้เนาะครับเนาะ เพิ่งปีแรก ที่ลองเอาหน่วย ลองเบิ่ง เพิ่งปีแรกครับ นี่ครับ เหลืออยู่สามหน่วยครับ ต้นนี้ก็จ่งไว้ 18 หน่วยครับ 18 หน่วย พอยอดอ่อนมา พอยอดอ่อนมา สลัดถิ่มแล้วครับ เหลืออยู่สามหน่วยครับ แต่ก็บ่เป็นหยังแล้วครับเนาะ เป็นทุเรียนมือใหม่ เพิ่งหัดเอาลูกปีแรก ก็คือว่า เอาประสบการณ์บ่ทันหลาย เรียนแบบธรรมชาติไปก่อน ศึกษาพื้นๆ ไปก่อนนะครับเนาะ ว่ามันสิอยู่ได้แบบใด ทุเรียนในภาคอีสานบ้านเฮา นี่ครับ ใบเขาอยู่ประมาณนี้ครับ ต้นนี้เหลืออยู่สามหน่วยครับ จาก 18 หน่วยครับ เหลืออยู่สามครับ ก็มาถ่ายให้เบิ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยว FC เพิ่นว่ามันเหลือบ่ ต้นนี้จ่งไว้ 18 เหลือสามครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้จ่งไว้ห้าครับ เหลือห้าเลยครับ ต้นนี้ครับ นี่ครับต้นเขา ทุเรียนอายุ 5 ปีแล้วครับเด้อ 5 ปีเศษๆ ต้นนี้ผมจ่งไว้ห้าลูกครับ นี่ครับลูกเขา แต่ก็เหลือครบทั้งห้าลูกได้ครับเด้อ ต้นนี้ครับ ก็คือว่าแต่งออกเอาเหลือไว้แค่ห้าลูกครับ การเจริญเติบโตเขาไปไวครับ ต้นนี้ครับ จ่งไว้ห้าลูก ไปไวครับ ยอดอ่อนก็ มาแต่ลูกเขาใหญ่แล้วครับ ยอดอ่อนครับ เขามาแต่ลูกเขาใหญ่แล้ว เขาดึงอาหารเก่งแล้ว เขาเลยอยู่ได้ครับ ในความคิดผมนะครับเนาะ นี่ครับ แต่ต้นนั่นก็ลูกยังน้อยอยู่ครับ ยอดอ่อนมา พอเอาไว้หลาย ก็เลยสลัดเลยครับ มาถ่ายเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าทุเรียนยังบ่ ยังครับ ยัง แต่ก็ยังบ่เท่าที่ควร ก็บ่เป็นหยังครับ เป็นทุเรียนมือใหม่ เพิ่งหัดเฮ็ดและหัดทำแล้วครับ ปีแรก ได้ส่ำนี้ก็พอใจแล้วครับ หาประสบการณ์ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ